เรามาชมนะฮะเทวรูปโบราณนะครับ สององค์นี้นะฮะเป็นเนื้อชิ้นทองแดงนะฮะที่มาจากกุในสภาพเดิมๆนะครับเรามาดูกันนะครับ นะฮะนี่นะฮะของโบราณ นะครับ นะฮะเก่าแก่นะฮะ กายภาพนะฮะดูกายภาพกันก่อนนะฮะว่า องค์ท่านเนี่ยนะครับ ก็เกิดออกไซด์ของผลึกแร่ธรรมชาตินะฮะโดยเฉพาะของแร่ทองแดงนะฮะ ซึ่งผุดขึ้นมา ลักษณะจะเป็นเม็ด ฟ้า นะครับเป็นเม็ดนะฮะเป็นผลึกนะฮะนะครับไม่ใช่เป็นสีทาไม่ใช่นะฮะก็ดูเอาเองนะฮะนะครับดูความเก่าแก่ นะฮะ องค์ท่านเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะมีการพุก่อนนะฮะพุก่อน นะครับพระ อยู่ในไหนะฮะนะครับเขาเก็บไว้ในไหในสภาพเดิมก็อาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสจะไม่ค่อยมีคราบกรุนะฮะแต่ว่าจะเกิดออกไซด์ของแร่ธาตุที่ปรากฏอยู่ในองค์พระนะฮะทำให้เกิด ปฏิกิริยา นะฮะนะครับว่า องค์ท่านนะครับเราจะดูนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะตามขอบเนี่ยนะฮะเขาจะมีการปริแล้วนะฮะเนี่ยแสดงว่า ท่านมีอายุเก่าแก่จริง นะครับนะฮะแต่จะอายุเท่าไหร่นั้น ก็มันต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะนะครับแต่ก็ พันปีขึ้นแน่นอน นะฮะ นะเรามาดูกายภาพกันเห็นไหมฮะนะผลึกแร่ธรรมชาตินะฮะไม่ใช่เม็ดทรายหรืออะไรมาติดนะฮะนะครับอันนี้มันเป็นออกไซด์ของทองแดง นะฮะ ก็เขาก็เรียกว่าเนื้อชิ้นทองแดงนั่นแหละครับ นะฮะซึ่งอาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะฮะ แต่ความเป็นจริงของพระโบราณเนี่ยนะฮะเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะซึ่ง หลายๆท่านก็ไม่เคยเห็นพอไม่เคยเห็นก็ ไม่เข้าใจธรรมชาติ ต่างๆที่เกิดขึ้นในพระที่มันมีอายุเก่าแก่จริงๆนะครับนะฮะ มันแตกต่างกันนะครับนะฮะ คือพระที่มันมีอายุ เก่าแก่นะฮะกับพระที่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยสุโขทัย นะอายุ700-800 ปี นะเขาก็ได้กายภาพแค่นี้นะฮะมัน เขากำลังเริ่มการแปรเปลี่ยนนะฮะ นะฮะเราจะเห็นเนี่ยพวกเม็ดสีฟ้าพวกเนี้ยนะฮะเป็นจุดๆขึ้นมาเนี่ยนะเขาเริ่มจะเกิด ขบวนการละเกิดออกไซด์ของ ทองแดงขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังมีน้อยอยู่นะฮะเพราะว่าอายุเขายังไม่ได้นะเพราะว่าการเกิดออกไซด์ ของทองแดงเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพันปีขึ้นนะฮะเนี่ยเราจะเห็นนะฮะคราบ กายภาพที่เกิดเป็นสีเขียวขึ้นมาละ นะฮะเนี่ยก็คือออกไซด์ของทองแดงนะครับ